ห้ามเลยพูดจาให้มันเป็นสิริมงคลค่ะ
คุณแม่ขา
อะไรกันนักหน้าก็ไม่รู้
มากันแล้วมากันแล้ว นิมนต์เจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
แม่ หมาเขี้ยวเป็นฟูกมันทับเลย องค์หน้านี่จะมาตายหน้าบ้านฉันหรือเปล่า ไม่ไหวก็ไม่อยู่วัดนะ
จะกินเค้กเขียวของแม่ นิมนต์นะเจ้าค่ะ
หามั่นไส้เสียงอ่อนเสียงหวาน
นิมนต์เจ้าค่ะ
ชะไม้ชายตา ที่คุยกับพวกแล้วขอในความ เดี่ยวเถอะมึงวันนี้ไม่ต้องแยก
คุณพี่
อะไรจ๊ะ
พูดจาอะไรคะเนี่ย พูดจาอะไร ดูที่พาเข้ามากันเต็มหมดเนี่ยยืนหัวโดเรียงกันเป็นแถวหมดเนี่ยคุณพี่ไม่ให้เกียรติกันเลยนะคะพูดจาให้มันดีๆหน่อยเช้านี้ดูสิ จะทำบุญตักบาตรเนี่ย ขอร้องเลยนะคะ
จ้าจ้า
นิมนต์นะเจ้าค่ะ คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแม้ทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยไม่พัก จะรักกันได้อย่างไร
โยม
เจ้าค่ะ
ตักข้าวสักทีเถอะแม่ตั๊กแตน
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว
ยิ่งยงไม่เกี่ยว
เป็นไงโดนขั้นเทศเข้าไปทีค่อยชั่วมั้ง โอ้โห มีทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ของดีทั้งนั้นเลยโว้ย ดีนะกลับบ้านไปกูไม่มีอะไรกินแล้วก็กูจะแทงให้พี่กลับเลย
คุณพี่ดิฉันบอกแล้วใช่ไหมคะห้ามหาเรื่องฉันแต่เช้าดิฉันจะทำบุญทำทานเนี่ยคุณพี่พูดจาอะไรข้าพเจ้าเนี่ยดูสิ
ใช่ไหม อยู่นี่มีทุกท่านทั้งหมดนั้นเลย ก็แก้ว่าต้องจะมีไว้ใกล้ไม่หาคนอื่นก็ได้เนี่ย
โอ๊ย เถียงกันอยู่ได้น่ารำคาญ ถ้าเป็นพระวัดอื่นเขาไม่ยืนรอเขากลับวัดไปแล้ว อะไรกัน โอ้โห
มรณภาพไปแล้ว
หลวงตา ทำดีๆกับหลวงตาหน่อย
น่าจะตายตั้งแต่โดนฝ้าบ้านแล้วแหละ
โอ้หลวงตา ขอโทษโยมช่วงนี้แกอาพาธ
ดี ว่าเป็นพระวัดเนี่ยเขายืนรอได้
หัวใจเกียร์ถอยหลังนะ
วาย
รอพี่รอไม่รอเพื่อนเพื่อน
โอ้ย
โอ้อีชิบหายนะกระทืบหลังเหลือเกิน เอามาอยู่นี่
วุ่นวายไปหมด วุ่นวายจริงๆพระวันนี้ วุ่นวายทั้งคนทั้งบ้านทั้งพระอุ้ย อารมณ์เสีย ไม่คงไม่ทำแล้วบุญเช้าเนี้ยข้าวหม้อเนี้ยให้หมามันแดกไป
นะ
ป้าก็เหมือนกันน่ารำคาญ
โอ้ยนั่นเมียฉันอารมณ์เสียไปแล้ว เป็นไง ไอ้เขี้ยวไอ้ด่างพวกมึงนี่ออกหากินกันแต่เช้าเลยนะ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้กูเห็นพวกมึงมายืนลอยหน้าบ้านกูอีกกูจะเอาหนังกระติกยิงหัวพวกมึง
เออ
ทะเลาะกันมา
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปรับบาตรด้านโน้นก็ได้
ใช่มีคนมาใส่บาตรแล้วหลวงตา
หลวงพี่นำหน้า
เต๋า
ป่า
นะ ขอบคุณครับ
ป่า มี
ยังเขายังไม่ได้ตีหลวงตาเขายังไม่ได้ตีใจเย็นใจเย็น
ครับ
ใจเย็น
เอานี้
หลวงตาเช้านี้ฉันไก่ย่างนะ
ครับ เขาใส่บาตรให้ด้วยหลวงตา
เดี๋ยวหลวงตาให้พรนะ
หลวงตาให้พรเขา
ท่านบาทไปทำอะไรมาทำไมบุกอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวหลวงตาไปรับบาตร
ครับ ขอบคุณครับ
หลวงตา รอแป๊บนึงนะฮะ
หลวงตาไม่ค่อยงกเลยนะ
โยมหลวงตา ใส่บาตร
ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับให้รวยๆหลวงตาให้พรเจ้าภาพด้วย
ไม่มีรับพร
เอาไม่มีแบงค์เขา
มีใจเย็นมาแล้วนี่โยม
เออนี่ไงเขาให้
อภิวาทนาดี หลวงตาอาพาธอยู่
ไป หลวงตากลับวัดไปก่อนเลยก็ได้ครับไปพาหลวงตากลับไปก่อน ไปเดี๋ยวพวกผมไปใส่บาตรวัดอื่นก็ได้ครับโอ้โห
ช่วยด้วย
เป็นเวลาเดียวกันที่
เดี๋ยว